สายงานนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คือคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็สถิติค่ะเพื่อนๆรวมถึงวิศวกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องมาวิเคราะห์โลจิสติกค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของขวัญนะคะของขวัญค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหางานอยู่หรือว่าแบบกำลังย้ายเข้ามาอเมริกาด้วยวีซ่าไม่ว่าจะเป็น K1 F1 หรือว่า E2 หรือวีซ่าอะไรต่างๆก็ตามค่ะ เพราะว่าเป็นวีซ่าอเมริกา หรือเพื่อนๆที่เข้ามาในอเมริกาด้วยวีซ่าคู่หมั้นอย่างเราใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆได้วีซ่าคู่หมั้นแล้วปรับสถานะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็อาจจะสมัครงานได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสมัครงานและงาน Top 5 ในอเมริกานะคะเพื่อนๆไม่ใช่ที่ฮิวสตันเท็กซัสค่ะ Top 5 ในอเมริกา อัปเดตเดือนเมษายน 2565 ค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆว่า Top 5 เนี้ยเพื่อนๆชอบหรือเปล่า หรือเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า มีงานอะไรบ้าง เงินเดือนสูงหรือเปล่า เหมาะกับสายที่เราเรียนมาไหม มาฟังกันค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามา subscribe ใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Nice to meet you ช่องของเราก็คือช่องของขวัญ Scot Cline ค่ะ เราอาศัยอยู่ในอเมริกา และช่องของเราก็จะมีการท่องเที่ยวทำอาหาร แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆ การใช้ชีวิตความยากลำบากความสบายในอเมริกาตลอดทั้งแบบการกินอาหารการเลือกใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อนๆเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์แบบไหน ช่องนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆเนาะบางคนค่ะ โอเคค่ะ งานที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยค่ะ Top 5 งานนี้ก็คือเป็นที่หนึ่งไม่ว่าจะปีไหนๆปีไหนๆค่ะ งานนั้นก็คือ นี่ค่ะเพื่อนๆ Health Care ค่ะ Health Care นะคะเพื่อนๆก็สามารถแบ่งแบบได้หลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล หรือไม่ก็แบบดูแลเด็กค่ะ เพื่อนๆมันแปลได้หลายความหมายค่ะ เพราะว่า health care ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆทำไมงาน health care นะคะเพื่อนๆถึงขึ้นอันดับหนึ่งในการจัดตารางของอเมริกาค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็จะระบาดไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้ขาดบุคลากรทางแพทย์ของอเมริกา เพราะฉะนั้นงาน Healthcare ก็เป็นหนึ่งใน การรับสมัครงานที่มากที่สุดและการรับสมัครเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ฟังข่าวตั้งแต่เริ่มโควิดใช่ไหมคะ บุคลากรทางแพทย์ของอเมริกาก็ทยอยกันลาออกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ตามข่าวสถานการณ์ในอเมริกาเนาะ คนก็แบบทนไม่ไหวแล้วแบบเป็นพยาบาลในนี้เป็นหมอในนี้ก็แบบติดโควิดก็พากันลาออก แต่ปัจจุบันนะคะ Healthcare ในอเมริกาเป็นที่ต้องการอันดับหนึ่งเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆสนใจการสมัคร Healthcare นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะว่ามีที่ไหนรับสมัครบ้าง แล้วรับสมัครยังไงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยู่ในรัฐเท็กซัสค่ะเพื่อนๆ เราอยู่เมืองฮิวสตัน แต่แบบแต่ละรัฐแต่ละเมืองก็จะมีที่รับสมัครแตกต่างกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจการสมัคร Healthcare ในอเมริกา เราก็พยายามหาลิงก์มาให้เพื่อนๆสมัครนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาหรืออยู่ไทยและก็ย้ายมาอเมริกา อยากทำงานด้านนี้ เดี๋ยวเราจะพยายามหาลิงก์แปะไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะสะดวกกับเพื่อนๆได้สมัครงานในอเมริกามากขึ้นค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูในข้อที่ 2 กันค่ะว่า Top 5 อันดับ 2 ในอเมริกาคืองานอะไร งานเนี้ยฉันสมัครได้หรือเปล่า เพื่อนๆสมัครได้ไหม เราก็อยากรู้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในนักสรรหางานที่ดีในอเมริกา แต่ว่า ก็แต่ละคนก็จะชอบงานไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่ละคนก็ไม่เลือกงาน แต่ละคนก็เลือกงานอย่างเช่นเรา โอเคค่ะ เพื่อนๆที่แบบอยากสมัครงานณเวลานี้ด่วน
ด่วนด่วนเลยเราก็แบบมาอัปเดตงานใน
เดือนเมษายน 2565 ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันดับ 2 ก็คือ Information Technology โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไรก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองค่ะ แต่หนึ่งในเป้าหมายอันนี้ก็เป็นสาขาที่เราจบจากการเรียนปวสของเรา เราก็เรียนสารสนเทศมาค่ะ แต่ การรับสมัครในอเมริกานะคะ เพื่อนๆก็จะต่างสาขากันไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบปวส สารสนเทศเหมือนเรา แต่ยังไม่ได้ภาษาก็ต้องมาเรียนภาษาเพิ่มจ้า แต่ถ้าเพื่อนๆแบบจบสารสนเทศมาแล้วคล่องภาษาเพื่อนๆก็อาจจะสมัครงานได้เลยจ้าทำไมเทคโนโลยีสารสนเทศถึงกลายมาเป็นอันดับ 2 จากการจัดอันดับของงานที่ต้องการมากที่สุดในอเมริกาค่ะ เพราะว่าสาขา เทคโนโลยีนะคะ เพื่อนๆสารสนเทศก็เจริญเติบโตแล้วก็แบบมีคนอยากเข้าอยากทำงานมาก เพราะว่ารายได้ดีค่ะ อย่างว่าแหละเนาะเพื่อนๆ เทคโนโลยีเพื่อนๆก็สามารถทำงานที่บริษัทได้ เพื่อนๆสามารถทำงานที่บ้านได้คือ work from home นั่นเองค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาทำความรู้จักของงาน เทคโนโลยีสารสนเทศกันบ้างค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศใช่ไหมคะ ก็ให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ค่ะ เพราะว่า คนเราใช่ไหมคะเพื่อนๆต้องมีโทรศัพท์ใช้กันทุกคนอยู่แล้วค่ะ โลกอนาคตหรือไม่แบบทศวรรษนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะเน้นความสำคัญของเทคโนโลยีและก็ซอฟต์แวร์ที่จะมาใส่ในสมาร์ทโฟนของเราค่ะ เผื่อเพื่อนๆแบบ เราเหมาะกับสายงานนี้ก็รับสมัครค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะว่าที่ไหนมีสมัครบ้างในรัฐเรามีหรือเปล่าคะเราจะพยายามหาลิงก์มาให้เพื่อนๆสมัครนะคะ ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนจบสายนี้มาก็สามารถสมัครได้จากผู้ที่จบอะไรถึงจะสามารถทำงานได้ค่ะ คือเราก็ได้แปลมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราtranslate มาไทย เราก็ยังแบบไม่ได้เซียนอังกฤษขนาดนั้นค่ะ ก็พยายาม translate มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สาขาปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตค่ะเพื่อนๆที่สามารถเขียนโค้ดออนไลน์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสามารถเขียนโค้ดออนไลน์ได้ ดังนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพของตัวเองได้ค่ะแบบอาชีพทำงานออนไลน์ แต่ว่าค่าตอบแทนสูง เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีสารสนเทศก็เป็นอีกหนึ่งสายงานที่แบบเหมาะกับเพื่อนๆค่ะ ถ้าแบบคนไหนชอบแบบไม่อยากไปทำงานที่บริษัทอยากทำงาน work from home แต่ก็ต้องจบสูงหน่อยถูกไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้สมัครงานนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะ เพื่อนๆก็ทำไมมันเหมือนจะดูยากเนาะแบบต้องมาเขียนโค้ดออนไลน์อะไรแบบนี้ แล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะค่าตอบแทนเท่าไหร่ ค่าตอบแทนเริ่มต้นที่ 6 หลัก
ที่หกหลัก
ในอเมริกานะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเราก็จะพยายามหาลิงก์มาให้เพื่อนๆสมัครจ้างานที่รับสมัครอันดับที่ 3 จากติดอันดับ top 5 ของอเมริกานะคะ ก็คือ Supply Chain Management โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ รวมถึงการ หาตัวแทนการจัดซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์โลจิสติกค่ะ เพราะว่ามันเป็นการค้าปลีกเนาะ ผู้จัดการการจัดจำหน่าย คุณสมบัติในการรับสมัครสายงานนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องมีวุฒิเริ่มต้นที่ปริญญาตรีค่ะ เพราะว่าเป็นนักวิเคราะห์โลจิสติกก็อาจจะแบบวุฒิสูงหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าวันๆก็นั่งวิเคราะห์อะไร ก็ต้องใช้สมอ
ก็ต้องใช้สมอง
งหน่อยค่ะเนาะสำหรับแบบก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อาจจะมาแนะนำให้เพื่อนๆกำลังมองหางานใหม่ๆ หรือไม่ก็แบบเบื่องานเก่าที่อเมริกาก็สามารถแบบมาค้นหาได้ว่า งานที่เรานำเสนอเพื่อนๆอาจจะถูกใจเพื่อนๆบางคนก็ได้นะคะ สายงานนี้กันบ้างค่ะว่าเขารับสมัครเริ่มต้นที่วุฒิการศึกษา ขั้นไหนคะเพื่อนๆก็คือขั้นปริญญาตรีค่ะ แล้วแบบเราต้องเรียนอะไรมาถึงแบบสมัครได้ให้ตรงกับสายงานนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คือคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็สถิติค่ะเพื่อนๆรวมถึงวิศวกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องมาวิเคราะห์โลจิสติกค่ะ งานอันดับที่ 4 กันค่ะว่าในอเมริกามันจะมีงานอันดับ 4 ที่แบบ is too hard อาจจะแบบยากสำหรับคนไทยเนาะบางคนคนไทยก็เก่งภาษาแต่แบบ วุฒิก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ แต่บางคนวุฒิสูง แต่ภาษายังไม่ได้ก็ควรทำอย่างไรค่ะ ก็เราก็แนะนำให้เพื่อนๆไปเรียนภาษานะคะ แต่บางบริษัทเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสภาษาค่ะ ก็แล้วแต่ ศักยภาพของเพื่อนๆเนาะ มาดูTop 5 อันดับ 4 สายงานที่อเมริกาอยากได้มากที่สุดใน เดือน เมษายน 2565 กันดีกว่า อันดับ 4 ค่ะ Financial Management เงิน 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 เงินค่ะเพื่อนๆ การจัดการทางการเงินนั่นเองค่ะ แต่เราก็ไม่ทราบว่า ชื่อเรียกเต็มๆของสายการงานนี้ค่ะเพื่อนๆ คืองานอะไร เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสรรหาลิงก์มาให้เพื่อนๆสมัครงานเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการงานด่ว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 น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติในการสมัครงานประเภทที่ 4 นี้กันนะคะ สายงานนี้นะคะเพื่อนๆก็เติบโตมากกว่า 15%ในทศวรรษนี้ค่ะ มีคนสมัครเยอะเลย แล้วสมัครไปแล้วเราไปนั่งทำอะไร เราก็ไปนั่งจัดการทางการเงินค่ะ เพื่อนตามชื่อเขาเลยค่ะ มาเป็นผู้จัดการทางการเงินค่ะ รายได้ของบริษัทไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดกำไร ผลรายได้ตอบแทนของบริษัทมีเท่าไหร่เพื่อนๆต้องมานั่งคำนวณให้บริษัทที่เพื่อนๆสมัครงานค่ะ เป็นสายงานหนึ่งที่เราไม่ชอบ เราไม่ชอบคณิตศาสตร์อยู่แล้ว เราไม่ชอบบัญชีด้วย ก็อาจจะไม่เหมาะกับเราค่ะ เพื่อนก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆบางคนค่ะ สายการเรียนที่จะสามารถสมัครงานนี้ได้ก็คือ ก็ เช่นเดียวกันกับข้อที่ 3 เลยค่ะ เพื่อนๆต้องมีวุฒิเริ่มต้นป.ตรีสาขา MBA นะคะ ถึงจะสามารถสมัครสายงานนี้ได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เด้อ เราก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ แต่เรานะคะเพื่อนๆก็อีกนานค่ะกว่าจะได้ทำงาน เดี๋ยวเรามาดู Top 5 อันดับสุดท้ายของเราก็คืออันดับ 5 ค่ะว่าในอเมริกาเขารับสมัครอะไรอีกอันดับที่ 5 ตอนแรกเราก็จะแบบทำ10 อันดับการรับสมัครงานมาให้เพื่อนๆชมนะคะ แต่มันก็เป็นงาน basic ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆหลังจากข้อ 5 นะคะ Actuarial and Statistician ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันยาก It's too hard for me
It's too hard for me.
ค่ะก็คือนักคณิตศาสตร์และประกันภัยรวมถึงนักสถิติค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือความหมายของสายงานนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่แบบมีการเจริญเติบโตถึง 20% ในอเมริกาที่เขารับสมัครกันค่ะ ว่าเราต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง และวุฒิอะไรเราถึงจะสามารถสมัครทำงานนี้ในอเมริกาได้ค่ะ หากเพื่อนๆเป็นคนแบบอะไรอะไรก็ชอบข้อมูลคำนวณสถิติค่ะเพื่อนๆก็ส่วนมาก เขาก็จะนำเพื่อนๆไปทำงานที่ในบริษัทประกันภัยในอเมริกาค่ะ เพราะว่ามันเป็นการคำนวณสถิติประกันภัยใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปทำงานที่บริษัทประกันภัยค่ะ เพื่อนๆต้องมีความสามารถในการประเมินความเสี่ยงค่ะ เพราะฉะนั้นการรับวุฒิในการรับสมัครสายงานนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องมีทักษะคณิตศาสตร์ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราต้องมาคำนวณสถิติความเสี่ยงของแบบ ภัยต่างๆ เพราะว่าเราอยู่บริษัทประกันภัยใช่ไหม วุฒิในการรับสมัครนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆต้องมีวุฒิคณิตศาสตร์ประกันภัยค่ะ และต้องผ่านการทดสอบอะไรบางอย่างนี่แหละในอเมริกาค่ะ เพื่อนๆต้องมีใบอนุญาตนะคะ เพราะว่าเขาต้องยืนยันใบรับอนุญาตที่เพื่อนๆได้ไปแบบเหมือนลายเส้นมั้งคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นแบบเหมือนลายเส้นค่ะ เพราะว่าณที่นี้เขาบอกว่าต้องผ่านการสอบใบอนุญาตด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้ารับสมัครไปแล้วเราต้องมาทำอะไรแบบมากกว่านั้นเนาะแบบนอกจากจะแบบต้องมาประเมินความเสี่ยงของภัยแล้วเราต้องมาทำอะไรอีกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ต้องนั่งวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ยอดขายผลกำไร และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ อุปสรรคของปัญหานั้นๆ เพื่อนๆต้องวิเคราะห์ออกมาให้หมดให้บริษัทได้ทราบค่ะ นั่นก็คือการทำงานของเพื่อนๆ ถ้าท่านใดคิดจะสมัครสายงานนี้ก็แบบยากนิดนึง แต่บอกเลยนะคะเพื่อนๆ ค่าตอบแทน 6 หลักเลยจ้า ค่าตอบแทนแบบสูงมากค่ะเพื่อนๆ 6 หลักนี้ไม่ได้เริ่มต้นจาก 1 นะคะ เราไม่สามารถบอกได้ค่ะ เราสามารถบอกเพื่อนๆได้แค่ 6 หลักแต่ไม่ใช่เลข 1 แน่นอน ไม่ใช่เลข 1 ข้างหน้าค่ะเพื่อนๆเยอะมาก งาน top 5 ทั้งหมดในอเมริกา 5 สายงานเนาะแต่เราก็จะมีงานมากกว่านั้นค่ะเพื่อนๆ แต่มันก็จะเป็น basic ในการหางานของเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ งานแบบติด top 10 นะคะเพื่อนๆ มันก็จะแบบตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทราบเราก็จะบอกในอเมริกาต้องการค่ะแบบมันก็ยังไม่ใช่ติด
ที่อเมริกา
top 5 นะคะณปัจจุบันณเดือนเมษาเลยค่ะ ตั้งแต่งานที่เราจะพูดต่อไปนี้ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นปี 2022 เราจะมาพูดถึงอีก 5 สายงานเนาะ ถ้าเพื่อนๆแบบยังไม่ได้มีไอเดียหรือปิ๊งไอเดียว่ามาอเมริกาย้ายมาแล้วอยากทำอะไรค่ะ เราก็จะมี choice ให้เพื่อนๆเลือกหลังจาก 5 ข้อที่แบบติดไฟเดือนเมษายน 2565 เนาะ 2022 ค่ะ เพราะว่างานอีก 5 ข้อหลังจากนี้ก็คือตั้งแต่ปี 2022 เริ่มต้นค่ะ งานที่ 1 นะคะก็คือ truck driver ค่ะ truck driver คืออะไร truck driver นะคะเพื่อนๆก็คือคนขับรถบรรทุกส่งของค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบเราก็จะแบบหาลิงก์มาให้เพื่อนๆได้สมัครงานกันนะคะ เพื่อนๆว่าที่ฮิวสตันเท็กซัสมีรับสมัครที่ไหนบ้าง หรือไม่ก็เดี๋ยวถ้าเราหาลิงก์ที่อื่นได้เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ โอเค นั่นก็คืองานอันดับที่ 1 เนาะตั้งแต่ปีเริ่มต้นเปิดปี 2022 ค่ะ เดี๋ยวมาดูงานที่ 2 กันนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นrestaurant ค่ะเพื่อนๆ food delivery worker ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็คือพนักงานส่งอาหารที่มีรายได้เยอะมากค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆส่งอาหารที่ไทยอาจจะได้วันละพันอาจจะได้วันละ 2,000 เนาะแต่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ 10,000 up บางรัฐก็ 15,000 ถึง 20,000 เลยค่ะ แล้วแต่ความขยันของเรา สมัครได้ที่ไหนเราก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะพยายามหาลิงก์มาให้เพื่อนๆได้สมัคร กดติดตามไว้นะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งไว้ค่ะ ช่องของเราก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆ เวลาเราลงคลิป เพื่อนๆ ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของ YouTube จ้า โอเคค่ะ เพื่อนๆ ได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะ งานที่ติดอันดับ 2 ในปี 2022 ค่ะ ขออนุญาตแยกย่อยเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ งานที่ 3 นะคะ เพื่อนๆ ก็คือ warehouse ค่ะ packing logistic worker ค่ะ ก็คือ พนักงานในโกดังค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆย้ายมาอยู่ในอเมริกาเหมือนเรานะคะ บางคนอาศัยอยู่ไกลมาก บางคนแทบจะไม่แบบติด Asian Market ไม่ติดตลาดอาหารไทยเลย เรายกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ เราเคยรู้จักน้องคนหนึ่งใน TikTok ค่ะ น้องอยู่จอร์เจีย น้องบอกว่า โอ้ยพี่ที่หนูอาศัยอยู่แบบน้อยมากเลยที่จะหาอาหารไทยกินหรือตลาดที่แบบมีของไทยจำหน่ายยากมาก นั่นค่ะเพื่อนๆก็เป็นเหตุผลที่เราอาศัยในอเมริกา แต่เราก็สามารถสั่งอาหารได้หรือไม่เราก็อาจจะช้อปปิ้งอาหารออนไลน์ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเครื่องปรุงไทยเนาะ ตั้งแต่เราย้ายมาอเมริกาแล้วค่ะเพื่อนๆเราเคยรีวิวซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนานาค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบยังไม่ได้ชม หรืออยากดูการไปช้อปปิ้งตลาดไทยเนาะ แต่ที่อเมริกาเราก็เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ มันจะเรียกว่าตลาดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแบบมันไม่ได้แบบเพื่อนๆเข้าใจคำว่าตลาดไหม ตลาดก็จะเป็นแผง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 เนาะ แต่ที่อเมริกาแบบคนทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าตลาด แต่มันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ ในอุดมคติเราและก็ภาพที่เรามองเห็นจริงๆ ก็เหมือนแบบมันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ มันไม่ได้วางขายตามแผงตามข้างทางไม่ใช่ค่ะ ถ้าแบบไม่ดราม่านะคะเพื่อนๆในความเข้าใจของเราค่ะกับเห็นคนอื่นเขาแบบไปตลาดกันไปตลาดกันเราคิดว่ามันไม่ใช่ตลาด <laughs> อาจจะแบบเนาะเพราะว่ามันอยู่ในห้างมันอยู่ในอาคารค่ะเพื่อนๆแล้วแอร์เย็นเหมือนห้างบ้านเราเลย แต่ก็แค่ในนั้นมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักทุกอย่างเพื่อค่ะเพื่อนๆแต่มันอยู่ในห้างมันไม่ได้แบบตั้งเป็นตลาดเหมือนบ้านเราค่ะ แต่ทำไมห้างบ้านเราถึงไม่เรียกตลาดเราก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่เราย้ายมาอเมริกา แต่คนไทยชอบเรียกว่าตลาดเราก็อยากทราบเหมือนกันค่ะเพื่อนๆว่าใครเป็นคนคิดริเริ่มเรียกว่าตลาด <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูงานที่ 4 กันค่ะ ที่แบบติด Top 5 ในปี 2022 พนักงานจัดอีเวนต์ค่ะเพื่อนๆได้เยอะที่นี่ค่ะเพื่อนๆก็เราก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆว่ามันต้องทำยังไงเนาะเราก็ไม่ค่อยเคยได้ยินค่ะ แต่มันถูกจัดอันดับมาเป็นอันดับที่ 4 ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดปีคศ 2022 ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็น ขาดไม่ได้เลย ถ้าแบบเพื่อนๆ คนไทย easy มากค่ะ งานนี้ใครๆมาก็สามารถสมัครได้ค่ะ Massachusetts ค่ะเพื่อนๆ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆคือ massage นั่นเองก็คือพนักงานนวดค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากเนาะถ้าเพื่อนๆมาสมัครร้านนวดค่ะเนาะ เราก็จะแบบอาจจะมีเจ้าของร้านเป็นคนไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถมาสมัครได้ค่ะ งานตั้งแต่ที่เราบอกเพื่อนๆมาตั้งแต่เริ่มจนถึงงานที่ 10 ใช่ไหมคะ เราก็แบบถ้าเราหางานไหนได้เราอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสมัครนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่แบบอยากจะสมัครงานหรือมีวุฒิการศึกษาที่ดีภาษาดีก็ ควรค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่อเมริกาเงินเยอะ ค่าครองชีพก็เยอะ ถ้าเพื่อนๆได้งานดีรายได้ดีก็อาจจะดีกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพื่อนๆก็ได้ทราบงานที่เราบอกเพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ เราก็มีงานนำเสนอเพื่อนๆอีกงานหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในฮิวสตันค่ะ ทาง college ที่เราศึกษาอยู่นะคะเพื่อนๆเปิดรับสมัครงานค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่ college ของเราเปิดรับสมัครงานค่ะ เพราะว่าอาจารย์หรือไม่ก็แบบเจ้าของของ college ค่ะ ก็ฝากป่าวประกาศคนที่อยู่แบบในละแวกนี้เนาะคะใน neighbor นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาสมัครได้ค่ะที่ college ของเราเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะกำลังรับสมัครอยู่ค่ะ ไม่จำกัด ก็เป็นข่าวดีเนาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในฮิวสตันค่ะ เราก็ไม่ทราบว่ามันไกลหรือใกล้เพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาเช็คดูได้ค่ะสำหรับที่เพื่อนๆแบบมองหางานในแบบงานง่ายๆเนาะเราก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆว่ามันคืองานอะไร เรายังไม่ได้อ่านเลยค่ะ เราก็ถ่ายรูปมาเผื่อคนไหนแบบต้องการงานเนาะเราย้ายมาในอเมริกาปี 2564 นะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากทราบการเดินทางของเราในการย้ายมาอเมริกาสามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยค่ะ การไปเที่ยวนิวยอร์กของเราเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปดูกันบ้างนะคะ นิวยอร์กสวยมากครั้งแรกของเรา เพื่อนๆก็สามารถกดที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมค่ะเพื่อนๆกดไลค์ค่ะ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนเด้อ บ๊ายบาย